อากาศมันร้อนด้วย
พี่มาจากไหนล่ะคะ
ผมอยู่เวิร์กพอยต์ครับ อยู่เวิร์กพอยต์
ปกติเขาจะเผาขยะนั่นข้างหลังบ้านไง
อ่าฮะ
ผมนึกว่ามันเผาขยะปกติไง พอดูไปดูที่มันระเบิดไง อะไรอะเพดานนี้ระเบิดไม่ใช่แล้วอะมันเป็น <laughs> มันกระเบื้อง
อืม
แล้วก็เรียกคนออกมาแล้วก็ช่วย
ตอนนั้นเราตกใจมากไหมฮะ
ตกใจแหละนึกว่ามันมีอะไรคนแก่อยู่ที่บ้านไงพอดีว่าวันนี้ไม่มี พอดีตกใจเลย
อืม
แล้วก็เรียกคนชาวบ้านแล้วก็โทรมาก็มาเผา
แล้วตอนที่ไฟติดนี่ติดเยอะไหมแบบขึ้น
เยอะมาก มันอะไรพอดีว่าอะไรลมด้วย
อากาศร้อนด้วยเนาะ